ตัวเรือนเงินชุบทอง หรือตัวเรือนทองคำแท้นะคะสองอย่างนี้เนี่ยมีความเหมือนและความต่างอย่างไร เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจในการซื้อสินค้าหรือเป็นความรู้ดีๆเกี่ยวกับจิวเวลรี่ค่ะต้องบอกกันก่อนนะคะว่าเวลาเรามองภายนอกเนี่ยเราจะไม่สามารถแยกได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเรือนเงินหรือว่าตัวเรือนทองนะหรือว่าทองคำขาวเนี่ยก็จะมีความใกล้เคียงกันนะคะ เพราะว่าขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยเราจะต้องมีการชุบด้วยทองคำขาวหรือว่าทองแท้นั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีเหลือง yellow gold หรือว่าสี white gold นะคะ ก็คือแยกไม่ออกได้แน่นอน แต่ว่าเราจะมารู้ความแตกต่างระหว่างเงินกับทองกันค่ะแรกนะคะที่จะโฟกัสไปที่คำว่ามูลค่าค่ะ เพราะว่าคนจะต้องให้ความสนใจในเรื่องนี้เป็นอย่างมากสำหรับตัวเรือนทองแน่นอนว่ามีมูลค่าสูงกว่านะคะ แล้วก็ขายจำนำได้ ส่วนตัวเรือนเงินก็ไม่ใช่ว่าไม่มีมูลค่านะคะ เป็นตัวเรือนที่มีมูลค่าแต่ว่าไม่สามารถขายและก็จำนำได้นั่นเองค่ะ ส่วนข้อที่2นะคะ คนก็จะมาโฟกัสในเรื่องของน้ำหนักนะคะ ต้องบอกเลยว่ามาตราวัดนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยทองจะมีน้ำหนักมากกว่าเงินนะคะ เกือบ1เท่าตัวนะคะ แต่ว่าถ้าในส่วนของการทำจิวเวลรี่เนี่ยน้ำหนักเนี่ยจะไม่มีความแตกต่างกันมาก เพราะเงินนะคะจะเป็น 92.5% ค่ะ จะผสมแร่อื่นเพียงแค่ 7.5% นะคะ ส่วนตัวเรือนทองที่ทำจิวเวลรี่ส่วนใหญ่จะใช้ทองอยู่ที่ 75% เมื่อถัวเฉลี่ยกันแล้วนะคะ ถ้าสมมติว่าคนที่มีความ concern หรือว่ากังวลเรื่องน้ำหนัก จะบอกเลยว่าเงินหรือว่าทองนะคะ มีน้ำหนักใกล้เคียงกันดังนั้นเนี่ยตัดความกังวลเรื่องนี้ไปได้เลย ข้อที่3นะคะก็มาจากข้อที่2นั่นเองค่ะ ความนิ่มของตัวเรือนนั่นเองค่ะสำหรับคนที่ชอบงานเพชรงานพลอยนะคะ มีการฝังเพชรฝังพลอยแนะนำเป็นตัวเรือนทอง เพราะว่าตัวเรือนเงินเนี่ยจะมีความนิ่มมากกว่า ดังนั้นเนี่ยการยึดเกาะก็คือจะน้อยกว่า แต่ถ้าสมมติว่าคนชอบตัวเรือนเป็นลวดลายแบบตัวเรือนหนาๆนะคะ เป็นดีไซน์สไตล์ผู้ชายเท่ๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถใช้ตัวเรือนเงินได้ค่ะ เพราะว่าตัวเรือนเงินเนี่ยก็จะมีความเขาเรียกว่าอ่อน มีความเป็นทำลวดลายได้สวยกว่างานทองนั่นเองค่ะ ส่วนข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ4นะคะ เป็นสิ่งที่คนโฟกัสมากๆเลยก็คือการลอกการดำนั่นเองค่ะ หลายๆคนจะถามเข้ามาเยอะมากเลย ลอกไหมดำไหมนะคะ เลือนง่ายไหมนะคะ ต้องบอกเลยว่าทุกวัสดุจิวเวลรี่นะคะ ใช้วิธีการทำเหมือนกันหมด ก็คือชุบทองเป็นขั้นตอนสุดท้าย ดังนั้นเนี่ยจะมีการเลือนเหมือนกันหมดค่ะ แต่ว่าวัสดุนะคะ ถ้าสมมุติว่าคนใส่เงินนะคะ แล้วใส่แล้วดำนะคะ มีโอกาสทำให้เปลี่ยนจิวเวลรี่เนี่ยเปลี่ยนสีได้ง่าย เพราะว่าเงินเนี่ยใส่แล้วจะดำค่อนข้างเยอะ หลายๆคนใส่เงินแล้วดำ แต่ว่าสำหรับงานทองนะคะ ก็คือจะไม่ลอกไม่ดำนะคะ ถือว่าลอกแล้วก็จะเป็นตัวเรือนด้านในที่เป็นสีของเขานะคะ เป็นเงินหรือว่าเป็นทอง เช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยใครที่ใส่เงินแล้วดำแล้วมีความกังวลในเรื่องของการใช้ได้ยาวนาน แนะนำเป็นงานทองจะเรียกว่าใส่ได้คุ้มค่ามากกว่า ก็เคล็ดลับดีๆนะคะ ระหว่างเงินกับทองนั่นเองก็ฝากติดตามทุกช่องทางเลยค่ะ แล้วก็พบกับความรู้ดีๆได้ใหม่ในคลิปหน้าวันนี้เค้กลาไปก่อนขอบคุณค่ะ